รวมรถมือสอง jk ค่ะ ในคลิปนี้ขอนำเสนอเป็นรถครอบครัวนะคะ ท่านใดมองหารถหลักหมื่นสำหรับพาครอบครัวไปเที่ยวไปใช้งานกันนะคะ คันนี้ค่ะเป็นรถ Honda CRV ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ เครื่อง สองพัน ซีซี นะคะ สภาพยังดีขับขี่วิ่งได้ลุยได้นะคะ ขึ้นเขาลงห้วยไปเที่ยวขึ้นดอยก็ยังไปได้นะคะ เครื่อง สองพัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มี Airbag คู่ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆค่ะภายในนะคะ ด้านหลังก็สามารถบรรทุกใส่ของนะคะ ก็คือจุของได้เยอะค่ะ จะเรียกว่าบรรทุกก็จะคล้ายรถยนต์กระบะเกินไปนะคะ ก็เรียกว่ามีพื้นที่ให้เราใส่ของได้เยอะนะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างๆค่ะ เบาะภายในกว้างขวางนั่งสบายค่ะ มีจอด้วยนะคะ รถหน้าเดิมท้ายเดิมประตูเดิมค่ะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นค่ะ เรือนไมล์ตามรูปเลยนะคะ ขึ้นครบค่ะ เลขไมล์ก็ สามแสน กว่าโลค่ะทุกท่าน มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ราคาเงินสดคันนี้เพียง หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจดูรถได้ที่โคราชเลยค่ะ เข้าไปดูตัวจริงด้วยตนเองไปรับรถกลับด้วยตนเองได้เลยนะคะทุกท่าน แต่ก็อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้ากันก่อนนะคะ เพื่อจะได้อัปเดตสถานะของตัวรถค่ะ ว่าเจ้าของเขาขายไปแล้วหรือยังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ